กราบนมัสการครับ เห็นวัดบางวัดครับ เวลามีประเพณีบุญบั้งไฟนะฮะก็จะมีการทำบั้งไฟขาย อยากจะสอบถามพระอาจารย์ว่าการทำบั้งไฟขายเนี่ยของวัดนั้นทำได้หรือเปล่าครับ
มันมีสองเรื่องก็คือเรื่องพระศาสนากับเรื่องวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งต้องยอมรับว่าสองเรื่องนี้ในปัจจุบันเนี่ย ถูกผนวกรวมเข้ากันด้วยกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับแต่พระ ควรอยู่ในสถานะของการเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือหลุดพ้นจากการทำกิจกรรมอย่างฆราวาสนะครับเพราะ
Wow.
ไม่ทราบว่ารายได้ทั้งหมดนะครับไปตรงไหนบ้างเป็นรายได้ส่วนตัว หรือว่าเข้าวัดหรือว่าเป็นเงินทอน ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อความโปร่งใสแล้วก็เพื่อความสบายใจของพุทธบริษัท ก็ควรที่จะ จัดการบทบาทและหน้าที่ของพระภิกษุ แล้วก็บทบาทและหน้าที่ของฆราวาสมารับหน้าที่ในตรงนี้แทนจะดีกว่าครับ เจริญพร
ถ้าคุณโยมมีข้อสงสัยหรืออยากทราบเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับ ทาง QC ความคิดผ่าน TikTok YouTube Facebook Instagram และ Twitter อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้หลวงพี่ด้วย เจริญพรครับ